ไม่ได้มาดูหนูแหละ ไม่ได้ไม่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าแบบมาดูหนูอ่ะ
รู้สึก
เขาจะไม่ถาม
มีอะไรแปลกๆเข้ามา
พี่เขาจะรู้เวลา ใช่ ได้ยินอะไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินใน
เสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดัง
ทุกคนใกล้เปิดกล่องแล้วนะคะ ขอจอขอใจให้หนูด้วยนะคะ จะ 10K แล้วเย่เย่เย่พี่พี่เร็วเร็วเร็วจะ 10K แล้ว
มองหา
เอาหูมาแนบที่ใจ
ฉันแล้วสองเรา
พี่คนไหนพอจะมีแบบสามารถส่งมืออุ้มใจให้หนูได้นะคะ
กัน
ป้าป้า
โลกทั้งใบของฉัน มีแค่เธอนะรู้ไหม ลองให้โอกาส ฉันสัญญา
พี่แพ็คสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อวานหนูเจอพี่แพ็คอยู่ห้องไหนนะ
ผู้ชายคน
คิดก่อน เอาบีมปะ ใช่ไหม พี่ลาพี่สวัสดีค่ะ เอาบีมไหม
รู้สึก
เนี่ย ทำงานบริหารเหนื่อยไหมครับ
เธอลองเดินเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยิน
พี่นอนใช่ไหม มีสองมีมอ๋อ
เสียงที่เธอได้ยินนี้
หนู ไม่ได้ทำงานบริหารครับ
คนนี้ที่มัน
บริหารซะนี่
และรักข้างในที่มีมันล้น
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
มองหา เอาหูมันแนบที่ใจฉัน
ขอบคุณครับกังหันลมแสงดาวขอบคุณนะคะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
สึกเหมือนกันในตอน
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
และเสียงที่
พี่ว่าวันนี้หนูแปลกๆปะล่ะ หนูถอดรีเทนเนอร์นะ
ที่
พี่ว่าแปลกๆไหม
เธอและรักข้างในที่มี
ถ้าสมมติว่าแบบมันไม่โอเคหนูจะไปใส่รีเทนเนอร์ แต่ว่าใกล้จะล้มแล้วแหละดูดิ
มองหา เอาหูมันแนบ
ข้างล่างดู
ฉันแล้วสองเราสบตา
ไปละ
กันบอกฉันสิว่าเธอ
พี่หมอด่าทุกครั้งเลยนะว่าแบบทำไมไม่ใส่อ่ะ เดี๋ยวมันก็ล้มหรอกอยากมาจัดอีกรอบหนึ่งเหรอ
ของฉัน แค่เธอ
ใช่ พี่หมอบอกแบบนี้ หนูก็บอกว่า ก็อยากเจอพี่หมอบ่อยๆอ่ะ ดีดีเลย มาหาพี่หมอบ่อยๆ มาเปลี่ยนเหล็กทุกเดือน จะได้เจอหน้ากันบ่อยๆ
แค่เธอนะรู้ไหม
หนูก็หยอกหมอไปงั้นแหละค่ะ สวัสดีครับ พี่ๆช่วยส่งมืออุ้มใจให้คนละดวงได้ไหมคะ เห็นมาบริหารยันหมอ
คนสั่งสอนใจไม่ว่าใคร
แม่บ้านหนูไม่เคยเว้นนะ
ทำให้กูเจ็บ กูจะเอาคืนให้แค่ ให้สมกับมึง
พี่ส่งหัวใจส้มให้หนูก่อนเลย พี่ส่งใจส้มหัว